สวัสดีครับ แฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ เช้าพรุ่งนี้ 7 โมงเช้าถ่ายทอดสด NBA รอบชิงเกมที่ 2 นะครับ ก็เป็นศึกของเพเซอร์ไปเยือนทันเดอร์เหมือนเดิม เกมแรกเนี่ยเพเซอร์พลิกล็อกบุกไปชนะ 111-110 ก็เลยทำให้พวกเขาขึ้นนำซีรีส์ 1-0 ที่ผ่านมาเพเซอร์นั้นผลงานจริงชนะ 13 แพ้ 4 กินแต้มมา 12 เสียไป 5 ส่วนทันเดอร์นั้นตกมาเป็นชนะ 12 แพ้ 5 สู้แต้มต่อเนี่ยเหลือได้แค่ 7 แล้วก็เจ๊งไปถึง 10 ครั้ง นัดที่แล้วเนี่ย3ขุนพลของทางเพเซอร์ปาสกาลเซียคัมโอบีท็อปปินไมล์เทอร์เนอร์ทำได้ 15 คะแนนเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ไทลิสฮาริเบิร์ต14 คะแนน รวมทั้งไอ้ลูกเด็ดตอนปิดเกมนี่แหละ เพเซอร์เนี่ยมีปัญหาเสีย turnover เยอะในครึ่งแรก แล้วก็ได้เพียงแค่ 45 คะแนน แต่อาศัยความแม่นแล้วก็ 3 แต้มลงไป 18 ลูก ก็เลยเลี้ยงทรงเกมเอาไว้ เพราะพวกเขาตกเป็นรองห่างสุดเพียงแค่ 15 แล้วมา run ในช่วงประมาณเกือบ3 นาทีสุดท้ายเนี่ย 12-2 เผด็จศึกได้สำเร็จ ส่วน OKC เนี่ยแน่นอนเชกิจัสเล็กซานเดอร์เป็นตัวหลักทำไป 38 แต้ม แล้วก็เจเลนวิลเลียม 17 แต่ตัวอื่นเนี่ยอย่างเชตโฮมเกรนซึ่งมันต้องเป็นตัว 3 กลับไม่มา แล้วโค้ชมาร์เดนโยนนั้นเขาไปปรับฮาร์เทนสไตน์ออกเอาเคซันวาเลสลง มันก็เลยทำให้การ rebound นั้นดูเป็นรอง แล้วทันเดอร์ยิงไม่แม่นด้วยแค่ 39% 3 แต้มลงแค่ 11 ลูก ตรงส่วนนี้มันเป็นรองเพเซอร์ใน 7 ครั้งคือ 21 คะแนนเข้าไปละ แล้วก็วิญญาณเพชฌฆาตในการกระชากให้มันขาดกว่า 15 ก็ไม่มี ในการแข่งรอบก่อนหน้าที่เจอกับทางเดนเวอร์นักเก็ตพวกเขาก็โดนเชือดคาบ้านเกมแรก เกมที่ 2 ไล่ถล่ม 149-106 แต่เพเซอร์เนี่ยไม่ใช่บาสที่หงอในเกมเยือนเพลย์ออฟนะครับ พวกเขากินแต้มมา 7 จาก 8 หนหลังสุด แล้วถ้าเอาผลแข่งเนี่ยชนะมา 7 จาก 9 ครั้ง และทั้งซีซั่นเนี่ย เวลาเป็นบาสรองเกมเยือน กินมา 19 เสียเพียงแค่ 11 ก็เชื่อว่าเพเซอร์คงไม่ turnover เยอะแบบ 25 หนแบบนัดที่แล้ว แล้วโดยพื้นฐานทีมเนี้ยไม่ใช่เป็นทีมที่ turnover บ่อย แต่ทันเดอร์เองก็คงไม่ shoot ห่วยเหมือนเกมแรกเช่นเดียวกัน ก็ต้องดูการปรับแก้เกมว่ามันจะออกมาในเหลี่ยมไหนทรงไหน ซึ่งที่ผ่านมานะครับเพเซอร์เวลาเป็นรองอยู่น้อยๆเนี่ย 10 คะแนนตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมเนี่ยอยู่ 3 เกมพวกเขากินได้ทั้งหมด แล้วก็ชนะเกมอีกต่างหากผลที่จะถึงเนี่ยผมว่าเพเซอร์คงไม่ถึงกับมีปาฏิหาริย์ชนะเกมหรอก แต่มันน่าจะบี้เกมได้อย่างสูสีอย่างสนุก เพราะฉะนั้นจะชอบเพเซอร์ที่บวก 11 ส่วนบาสหญิงนะครับมีแข่งคู่ตี 2 ตี 3เผื่อเอาไว้ไซส์2คู่คอนเนติคัตซันไปเยือนวอชิงตันมิสติกซันนั้นชนะมา 2 เกม กินแต้มมา 3 หน มิสติกชนะมา 3 เกม แต่กินแต้มไป 5 หน สถิติแทบจะทุกอย่างมิสติกเหนือกว่าหมดเลยนะครับ เสียแต้มน้อยกว่าในเกมเกมหนึ่งเฉลี่ยประมาณ 9 แต้ม แล้วก็คอนเนติคัตซันเนี่ยเป็นทีมที่ป้องกัน field goal ป้องกัน 3 แต้มได้ห่วยมาก แล้ว 6 เกมหลังเนี่ยคอนเนติคัตซันเจ๊งแต้มไป 4 แล้วคอนเนติคัตไม่มีโอลิเวียเนลสันโอโบดาซึ่งเป็นตัวทำสกอร์แล้วก็ rebound อันดับ 3 อีกต่างหาก ศักยภาพทีมวอชิงตันก็ดูดีกว่า เรื่องการ rebound ก็ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะชอบวอชิงตันมิสติกในฐานะเจ้าบ้านแม้มันจะต่อ แรงไปหน่อยหวาดเสียว แต่ก็ยังชอบพวกเธอที่-7ส่วนคู่ที่3มินิสตาลิงทีมไร้พ่ายนะครับชนะมาทั้ง 8 หน กินแต้มมา 3 นัด ดัลลัสวิงชนะแค่หนเดียว แพ้มา 8 แต่กินแต้มมา 3 นัดเหมือนกัน ลิงเนี่ยเป็นทีมที่ตีคู่แข่งไม่ค่อยตาย คือชนะจริงแต่ชนะหืดจับ แล้วก็เวลาที่เป็นรอเป็นต่ออย่างน้อยๆ10 แต้มเนี่ย9 เกมเนี่ยเจ๊งไปถึง 7 เลยนะครับ ขณะที่ดัลลัสวิงเนี่ยดูว่าเป็นสภาพหมูน้อยก็จริง แต่อย่างน้อยๆเนี่ยจะได้เพจเบเกอร์นะครับสาวดาวรุ่งกลับมา อยู่ในทีม แล้วพวกเธอเฝ้าบ้านด้วย แล้วถูกมองเป็นรองอยู่ถึงเป็น 10 คะแนนแบบนี้น่าไซส์กับทางดัลลัสวิงนะครับสรุปแล้ว บาสผู้ชายชอบเพเซอร์ แล้วบาสผู้หญิงชอบมิสติกแล้วก็ทางดัลลัสวิงเอามาฝากให้กับแฟนบาสเกตบอลในกลุ่มของ Rebound911 ครับ